พวกคุณเคยคิดกันไหมว่าข้าวผัดที่พวกเราสั่งกินกันเป็นประจำเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตของร้านอาหารหรู ไปจนถึงร้านอาหารตามสั่ง มันมีที่มายังไง ถ้าพูดถึงคำว่าข้าวผัด มันมีสองคำในประโยคก็คือคำว่าข้าวกับคำว่าผัด พูดกันง่ายๆเลยก็คือการเอาข้าวไปปรุงให้สุกในกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันหรือน้ำเล็กน้อย นับว่าเป็นการประกอบอาหารอย่างหนึ่ง ในประเทศไทยมีการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักมานานแล้ว เชื่อว่าข้าวเนี่ยอยู่ควบคู่กับอารยธรรมไทยมากว่า 5,500 ปี โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญก็คือเครื่องปั้นดินเผา เป็นภาชนะเอาไว้ใส่ข้าวในสมัยสุโขทัย และการปลูกข้าวแบบปักดำที่บ้านเชียงเมื่อราวๆ 5,000 ปีก่อน หรือก็คือจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบัน นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือการเปิดเสรีทางการค้ากับต่างประเทศในสมัยอยุธยา โดยใช้ข้าวเป็นสินค้า แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าที่มาของข้าวผัดเนี่ยเป็นมายังไง แต่เดิมข้าวผัดเกิดขึ้นจากความบังเอิญในประเทศจีนด้วยการนำข้าวเย็นที่เหลือข้ามคืนเนี่ยมาผัดให้ร้อน แล้วก็นำมากินได้อีกครั้งหนึ่ง และเพิ่มรสชาติด้วยส่วนผสมต่างๆ จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยข้าวผัดก็แพร่หลายไปทั่วโลก เรียกได้ว่าข้าวผัดคือความชาญฉลาดของคนยุคก่อน เพราะมันทั้งประหยัดเวลาแรงงานและค่าใช้จ่ายในการทำอาหารแต่ละมื้อ และสามารถนำวัตถุดิบในท้องถิ่น มาประกอบเป็นข้าวผัดในแบบฉบับของตัวเอง ทีนี้ถ้าพูดถึงข้าวผัดของไทย จัดได้ว่าเป็นอาหารจานเดี่ยวที่เป็นที่นิยมของคนไทยเอามากๆ โดดเด่นด้วยความหอมของข้าวที่ผสานกับเนื้อสัตว์ให้รสหวานตามธรรมชาติ เคล็ดลับก็คือใช้ข้าวเก่าที่หุงไม่แฉะ เม็ดข้าวจะต้องเรียงตัวสวย แต่สูตรดั้งเดิมของจีนจะไม่ใส่น้ำปลาหรือน้ำมันหอย เพราะจะทำให้กลิ่นและรสชาติเสียไป ที่สำคัญคือผู้ปรุงต้องมีความชำนาญเรื่องการใช้ไฟเป็นอย่างดี จะทำให้ข้าวมีกลิ่นหอมของกระทะ บางสูตรอาจใส่ลูกเกดหรือบางตำรับอาจโรยหน้าด้วยหมูหยองก่อนเสิร์ฟ และอาจเพิ่มรสเปรี้ยวด้วยการใส่สับปะรด และทุกครั้งที่กินข้าวผัด อาจจะพูดได้ว่าเรากำลังกินประวัติศาสตร์อันยาวนาน และความชาญฉลาดของมนุษย์